ครับสวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้อัดวิดีโอครับเพราะว่า รถมีอาการ เครื่องสั่นรอบเดินเบาตกครับเวลาเปิดแอร์ครับ พอดีเมื่อกี้เช็คดูที่ห้องเครื่องปรากฏว่าเวคคั่มแอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็คือมันไม่จ่ายลมไปที่ ถ้วยเวคคั่มนะครับเพื่อ ดึงคันเร่งให้รอบเดินเบาของเรา สูงขึ้นเมื่อเวลาเราเปิดแอร์เวลาเครื่องมันปั่นสายพานแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องเครื่องกัน อธิบายตรงนี้อาจจะยังงงนะครับ สำหรับรถที่ติดเวคคั่มแอร์นะครับ นี่ครับรอบเดินเบามันจะตกแบบนี้ครับ อันนี้ถือว่าตกเยอะครับปกติแล้วถ้ามีเวคคั่มแอร์รอบเดินเบาเวลาเปิดแอร์แล้วมันจะไม่ค่อยตกมากครับหรืออาจจะคงที่ครับคือเครื่องมันจะนิ่งมากครับไม่ว่าคุณจะเปิดแอร์หรือไม่เปิดนะครับ อันนี้ถือว่าตกค่อนข้างเยอะครับเครื่องมันก็เลยสั่นนะครับอันนี้ไม่เปิดแอร์ครับ เดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ เนี่ยครับเครื่องมันจะมีอาการสั่นแบบนี้ครับเพราะว่า รอบเดินเบามันตกครับเพราะว่ามัน ปั่นสายพาน คอมแอร์นะครับ ถ้าตัวเวคคัมไม่ทำงานมันก็จะ สั่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวสีดำๆตรงนี้ครับ เวคคัมแอร์นะครับ คือมันจะ ทำหน้าที่จับเวลา เราเปิดแอร์ครับมันจะปล่อยลมครับ ไปที่ถ้วยเวคคัมนะครับเพื่อดึง คันเร่งของเราครับให้รอบเดินเบา มันนิ่งนะครับ เนี่ยสังเกตข้างล่างครับก็คือถ้วยเวคคัมนะครับ จะมีเป็นสายคันเร่งเหมือนกับตัวคันเร่งรถนะครับ เมื่อแอร์ทำงานปกติ ถ้วยเวคคัมตรงนี้จะ ดันกระเดื่องตรงนี้ครับให้มาดันคันเร่งไว้ครับก็คือรอบเดินเบามันก็จะอยู่ ปกติเหมือนเราไม่ได้เปิดแอร์นะครับพอเวลาเราปิดแอร์ มันก็จะไม่ทำงานมันก็จะปล่อยลงแบบนี้ครับ ทีนี้รอบเดินเบามันก็จะ ไม่แตกต่างกับที่เราเปิดแอร์หรือปิดแอร์ครับมันจะนิ่งครับแต่อันนี้มันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ต่อตรงดูครับก็คือเอา ตัดระบบเวคคัมตรงนี้ออกเลยครับก็คือต่อตรงเลยครับ จะดูว่าตัวนี้มันเสียจริงไหมครับถ้าต่อตรงแล้วถ้วยเวคคัมทำงานก็แสดงว่าตัวนี้เสียครับก็ไปหาซื้อมาเปลี่ยนได้ครับ นี่ครับเมื่อต่อตรงแล้วตรงนี้จะต้องมาดันคันเร่งครับ ก็คือถ้าเราต่อสายลมตรงอ่ะ ถ้วยเวคคัมมันก็จะดึงกระเดื่องตรงนี้มาดันคันเร่งไว้ครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อตรงดู ก็ดึงสายออกเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ดึงมาต่อตรงเลยครับ นี่ครับต่อตรงไปที่ท่อลมเลยครับ ลมก็จะวิ่งผ่านเข้าสายไปเลยนะครับโดยที่ไม่ผ่านตัวนี้คอยตัดนะครับ เราก็ดึงออกเลยอ่าครับอันนี้เอาออกแล้วครับถอดปลั๊กออกแล้ว ลมจะ นี่ครับออกออกมาแล้วครับ พอเราสตาร์ทเครื่องพอไม่มีตัวเวคคัมแล้วลมมันก็จะวิ่งผ่านเข้าท่อ ตรงมาเลยครับโดยที่ไม่มีตัวตัดนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับผ่านตรงลงไป มาที่ตูดถ้วยเวคคัมตรงนี้นะครับนี่ครับตูดถ้วยเวคคัม คราวนี้มันก็ จะมาดึงคันเร่ง ให้เร่งรอบ ไว้ครับก็คือให้รอบมันสูง เวลาเราติดแอร์เครื่องมันก็จะไม่สั่นครับ แต่พอเราไม่มีตัวเวคคัมคอยตัดนะครับเวลาเราปิดแอร์ มันก็ยังทำงานอยู่คราวนี้รอบมันก็จะสูงครับ พอเรา เนี่ยครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ถ้วยเวคคัมนะว่ามันจะ ทำงาน หรือเปล่าครับ นี่ครับ ทำงานแล้วครับมันมาแตะที่ ตัวคันเร่งแล้วครับก็คือมันจะดึงคันเร่งไว้ครับให้รอบมันสูงไว้ครับ พอเวลาเราเปิดแอร์ รอบมันก็จะไม่ตกนะครับมันก็จะดึงไว้อย่างนี้ตลอดครับข้อเสียก็คือมัน เวลาเราปิดแอร์ครับรอบเครื่องเราก็จะสูงครับเพราะว่ามันดึงไว้ครับ มันไม่ละเขาก็คือมันไม่มีตัวตัดอย่างเวคคัมนะถ้ามีเวคคัมอยู่ทำงานอยู่ครับเวลาเราปิดแอร์มันก็จะปล่อยตัวนี้ลงนะครับเพื่อที่จะตัดลมแล้วก็ตัวนี้มันก็จะปล่อยลง ก็ไปหาซื้อ ตัวละไม่กี่บาทครับตามร้านขายอะไหล่แอร์ครับ ก็ลองไปสังเกตรถ ท่านดูครับว่ามีเวคคัมแอร์กับถ้วยเวคคัมแบบนี้หรือเปล่าครับ ก็ ไปหาซื้อดูครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ